บัตรคนจนต้องรู้เงิน 1,700 เติมให้2รอบ ใช้ซื้ออะไรร้านไหนได้บ้าง ระวังอย่าทำแบบนี้จะถูกดึงเงินคืน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวกลุ่มพ่อแม่พี่น้องบัตรคนจนทุกท่านกางกระเป๋ารอกันได้เลยสำหรับการเติมเงินรอบใหม่สำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้โชคดีที่ไม่ต้องเติมเงินเข้าไปใช้สิทธิคนละครึ่งกับทางรัฐบาลซึ่งเป็นการเติมเงินเข้าบัตรให้โดยสามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เลยนั่นเองนะคะในส่วนตรงนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรหลักเกณฑ์เงื่อนไขมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้โชคดีนะคะที่ได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้นะคะ ยืนยันชัดเจนได้สิทธินะคะเพิ่มเงินในรอบนี้ให้ 1,700 บาทค่ะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้โอนให้2รอบนะคะการโอนเงินให้2รอบนี้นะคะเป็นการแบ่งจ่ายให้จาก 1,700 เป็นเดือนละ850 บาท2เดือนนั่นเองค่ะซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะได้รับเงิน850 บาทบวกกับเงินอีก300 บาทที่ได้ในทุกเดือนนะคะเป็น 1,150 บาทเป็นระยะเวลา2เดือนนะคะก็คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางกระทรวงการคลังนะคะก็แจ้งว่ามีแนวโน้มที่จะโอนเงินให้รอบเดียวครั้งเดียวคือเติมให้ 1,700 บาททีเดียวนั่นเองและใช้ได้2เดือนนะคะก็คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมหลังเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เป็นที่เรียบร้อยทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติให้จ่ายเป็น2รอบนะคะก็คือแบ่งจ่ายเป็นเดือนละ850 บาทบวกกับ300เป็น 1,150 บาทต่อเดือน ซึ่งมีมติออกมาแบบนี้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินให้หมดภายในเดือนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ แต่สามารถทยอยซื้อได้ไม่ต้องซื้อทีเดียวหมดนะคะระยะเวลา 1 เดือนใช้ให้หมดภายใน 1,150 บาทนะคะ ถ้าท่านใช้ไม่หมดถัดไปนะคะ ก็จะถูกดึงเงินคืนเข้าคลังนั่นเองนะคะ และก็เติมเงินให้ท่านใหม่ 1,150 บาทในเดือนธันวาคม 2568 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้หลักเกณฑ์ปกติเลยที่ใช้ 300 บาทต่อเดือน ก็คือใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ได้ 1,150 บาทต่อเดือนก็ใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกายน และได้เดือนใหม่ในเดือนธันวาคมก็ใช้ให้หมดภายในเดือนธันวาคม และเดือนมกราคมก็จะได้รับ 300 บาทปกตินั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะและซื้อร้านไหนได้บ้างนะคะ เงินในส่วนตรงนี้ก็แน่นอนแล้วเหมือนเงิน300ที่คุณพ่อคุณแม่ได้รับเงินในทุกๆเดือนนะคะ สามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งก็หาไม่ยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็สามารถนำไปใช้จ่ายกันได้นะคะก็ฝากเตือนอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับการที่นำเงินในส่วนตรงนี้ไปรูดเป็นเงินสดนะคะ
แล้ว
ร้านค้ามีความผิดแล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็มีความผิดไปด้วยนะคะ ซึ่งผิดกฎที่ทางรัฐบาลให้ไว้ก็จะถูกตัดสิทธิ์เป็นผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รวมไปถึงร้านค้าก็จะถูกดำเนินตามกฎหมายนั่นเองนี้นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้
บางร้านค้าก็ทำแบบนี้นะคะ และก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมไปถึงตัดสิทธิ์ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในรอบต่อไปทุกการแจกเงินจากทางรัฐบาลนะคะ ทุกท่านที่มีการผิดกฎแบบนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถเข้าร่วมรับเงินการแจกเงินจากทางรัฐบาลได้นั่นเองนะคะ ก็ฝากทุกท่านไว้นะคะ ในส่วนของกลุ่มอื่นนะคะ ก็คือกลุ่มคนละครึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่านำไปรูดเป็นเงินสดออกมานะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะกลุ่มคนละครึ่งนะคะ ตามตลาดทั่วไปนะคะ จะมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเยอะมากมายเลยทีเดียวก็มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะ รวมไปถึงร้านอาหารนะคะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมลงทะเบียนในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้นะคะ มีระยะเวลาให้ 7 วันนะคะสำหรับการลงทะเบียนรายใหม่ที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 18 ปีนะคะ ลดลงมาให้เหลืออายุ 16 ปีขึ้นไปก็สามารถได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งกันแล้วนะคะ ใครที่พลาดสิทธิเงินหมื่น ใครที่ไปลงทะเบียนบนแอปทางรัฐไว้แล้วไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ ก็ได้รับสิทธิคนละครึ่งไปปลอบใจนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของใครที่สอบถามมันเข้ามาว่าจะมีการแจกเงิน 10,000 บาทสำหรับกลุ่มตกหล่นหรือไม่ ซึ่งกลุ่มตกหล่นมี 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มอายุ 16 ปีถึง 20 ปี และอายุ 21 ปีถึง 59 ปีที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ ยืนยันชัดเจนว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะคะ ก็ไม่ได้แจกเงินหมื่นให้แล้วนะคะ ซึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นการแจกคนละครึ่งให้แทนนะคะ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ดีด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ